วันนี้มาชวนกวนเปียกปูนกะทิสดกันอีกแล้วจ้า เมื่อกวนเสร็จแล้วนะคะ พักให้อุ่นค่ะ เราก็ทำการหยอดใส่กระปุก 5 ออนซ์นะคะ เสร็จแล้วเมื่อเราใส่กระปุกเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เราจะมาทำการหยอดกะทิกันค่ะ นะคะ กะทินี้เราจะเดี๋ยววันหลังจะมาแบ่งปันสูตรนะคะ ทุกคนเราก็มาทำการหยอด หยอดเสร็จแล้วเราจะโรยงาด้วยนะคะ ทุกคนงาอย่าลืมเอาไปคั่วด้วยนะ ทุกคนคั่วหอมๆจ้ะอย่าให้ไหม้นะคะ นี่ค่ะ หยอดไปจุกๆเลยค่ะ ทุกคนไม่ต้องห่วงเครื่องนะคะทำขายทำกินเราใช้สูตรเดียวกันเลยเนาะทุกคนไม่ต้องห่วงเครื่องจ้า นี่นะคะ งาเราก็คั่วไว้ได้เลยค่ะ งาแบบนี้ แต่ก่อนนี้แม่ค้าใส่งาดำเนาะทุกคนอพอใส่งาดำเสร็จแล้วเมื่อทิ้งไว้สักพักงาดำอ่ะสีจะออก เมื่อสีมันออกแล้วมันโดนกะทิมันดูไม่ค่อยน่ากินอ่ะทุกคนแม่ค้าก็เลยเปลี่ยนใหม่ค่ะเดี๋ยวนี้ใส่เฉพาะงาขาว แต่แค่งาขาวนี่ก็หอมนะทุกคน ถ้าใครมีอย่างอื่นหรือต้นทุนค่อนข้างสูง สามารถขายในราคาที่สูงได้นะ ทุกคนสามารถใส่ข้าวโพดหรือเผือกแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ ทุกคนตามที่เราชอบเลย แล้วก็สามารถอัพราคาได้นะคะ แต่แม่ค้านะคะ แบบนี้นะคะแม่ค้าขาย 10 บาทจ้า ทุกคนเนี่ยเท่านี้10 บาทจ้า แล้วปิดฝานะคะ แช่ตู้เย็นนะคะ เย็นๆอร่อยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ